สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ มาเจอกับช่อง <laughs> มาเดอ Channel อีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> วันนี้ก็หิมะตกบรรยากาศข้างหลังก็เป็นหิมะนะคะทุกคนนี่ หิมะกำลังตกปรอยๆนะคะทุกคน อาจจะมองไม่เห็น วันนี้เราก็จะพาทุกคนมากินของเปรี้ยวๆใส่หิมะตกกัน เราอยากกินมะม่วงแต่ว่าที่นี่มะม่วงแพงเนาะเราก็กินสตรอเบอรี่กินสตรอเบอรี่ดีกว่าทุกคนค่ะ นี่สตรอเบอรี่หน้าหนาว ไม่รู้ว่ามาจากประเทศไหนนะคะทุกคน ไม่ได้ดู Made in เลย วันนี้เราก็มีน้ำพริก พริกน้ำปลา โอ้ยน้ำลายไหลทุกคน แล้วก็ มีพริกเกลือ เนาะเขาเรียกพริกเกลือเนาะนี่สตรอเบอรี่ มีแต่ลูกโตๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ตกแพ็คละประมาณสามสิบ สามสิบห้าบาทค่ะทุกคนหนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์เลย สามสิบห้าบาท ดู นี่ค่ะทุกคนสตรอเบอรี่หน้านี้ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะทุกคน เราก็เลยเอามากินกับ พริกน้ำปลารู้สึกอยากกินอะไรเปรี้ยวๆ เดี๋ยวเรากินลูกใหญ่กันเลยค่ะทุกคน โอ้ย หนาวอ่ะทุกคนหนาวนั่งในบ้านก็หนาว หิมะตก กินกับพริกน้ำปลากันเลย โอ้ยน้ำลายไหลนี่ อันนี้ออกหวานๆ เผ็ด อืม มะม่วงแพงแล้วกินสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน อือหือ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวหวานนะทุกคน กินกับพริกเกลือดูบ้าง เผ็ดนะเนี่ย อืม อืม เม็ดติดฟัน เขาน่าจะเก็บต้นที่มันยังไม่แดงดีนะทุกคน ก่อนที่เขาจะเอามาขาย เปรี้ยวๆหวานๆ อืม ชอบอันนี้มากกว่าพริกน้ำปลา เล็บแดงกินกับสตรอเบอรี่ แต่ลูกใหญ่ๆเลยนะทุกคน ใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะทุกคน อืม อืม โอ้ยมีแหงมีแหง กินของเปรี้ยวๆ มันก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะกินของเปรี้ยวๆให้มันตื่นนะคะทุกคน อืม ใบมันใหญ่เนอะทุกคน ที่เราเคยไปเก็บ มันไม่ค่อยมีใบแบบนี้ เผ็ด อืม อันนี้ ล็อตนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ อืม ลูกเล็ก หนึ่งคำไปเลย ไม่ สตรอเบอรี่จิ้มน้ำพริก อยู่นี่มันถูกแล้วทุกคน อืม อันนี้เราซื้อมาสามแพ็ค เอาให้เผ็ดน้ำใจไปเลย กินให้ตื่นไปเลยนะทุกคน บรรยากาศอย่างนี้ทั้งวันนะทุกคน หิมะตกพายุเข้า อืม หนึ่งคำ กินไปเลย หนึ่งคำเต็มๆ ใหญ่ไป อืม <coughs> โอ้ยพริกเข้าคอ กินน้ำพริกน้ำปลามันดีกว่าทุกคน เพราะว่า ไอ้ <coughs> มันติดดี มันเกาะติดดีด้วย อืม เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้ว อืม ลูกนี้เป็นยาวๆแหลมๆ <laughs> ดูดิ ถ้ามันใหญ่มันคงจะใหญ่มากทุกคน อืม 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 ตื่นนะครับพี่น้อง อืม เอาลูกไหนดี เอาหอมแหลมออกแล้วกัน อันนี้สงสัยจะออกเปรี้ยวๆ มันเขียวเยอะเห็นไหม เผ็ดเผ็ด โอ้ย ใบหลุด อู้ พริก วางวาง กินหมดนี่แบบ ห้องน้ำ ห้องน้ำต้องพร้อมทุกคน อืม อืม นี่หวาน ดูดิ ใหญ่นะทุกคน ดูดิ ใหญ่ มีความน่า น่ารัก โอ้ อันนี้ยิ่งใหญ่ทุกคน มา ดู กำมือหนึ่งพอดีเลย เอาแล้วนะ อู้ อื้อหือ เต็มปากเต็มคำ อืม อืม เคี้ยวง่าย อืม อีกหนึ่งลูก ต้องพอ อยู่บ้านเราแพงๆเนาะทุกคน อยู่นี่ ถูก เพิ่งทาเล็บมา เดี๋ยวกินขนมไข่หงต่อทุกคน โอ๊ยแข็งแล้ว เปิดไว้ นี่ เขาเรียกไข่หงเนาะทุกคนนี่ ซื้อมาจากร้านเอเชีย ก้อนหนึ่งก็มีสี่ก้อนสี่ยูโร ตกก้อนละสามสิบหกบาททุกคน บ้านเราก็ก้อนละห้าบาทเนาะ อยู่นี่ก้อนละสามสิบหกบาท เอามาโชว์เลย อร่อยมากทุกคน โอ้ย ตื่นเลย บรรยากาศก็ครึ้มแบบนี้ทั้งวันเลย นี่ มันเป็นก้อนน้ำแข็ง คือกระถางเราที่เราเอียงไว้ คือมันเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน กระถางเราจะแตกเลยเนี่ย เออ เป็นน้ำแข็งเลย เพราะมันมีน้ำขังแล้วมันก็เป็นน้ำแข็งเลยค่ะตอนนี้ นี่หิมะก็ตกปรอยๆนิดนิดนึง อุณหภูมิก็ติดลบประมาณสิบนะคะทุกคน อุณหภูมิมันลง อาทิตย์นี้อุณหภูมิลง อาทิตย์ที่แล้วอุณหภูมิสิบ อันนี้ก็ลงมายี่สิบก็ติดลบสิบไปเลย จัดไป หนาว ไม่ได้เปลี่ยนไอ้เครื่องทำความร้อน แล้วก็เลยใส่เสื้อแบบนี้อยู่บ้าน <laughs> โอ้ เวลาเผ็ดแล้วชอบ มันเหมือนมันเลอออกมานะคะทุกคน อืม อืม เปรี้ยวหวาน พริกเข้าคอ โอ้ยน้ำตาไหลเลยทุกคน เสียงหาย สิ่งที่มันไม่ดี <coughs> สิ่งที่มันไม่ดีเหมือนมะม่วง เสียงหาย สิ่งที่มันไม่ดีเหมือนมะม่วงอะคือ มันมีน้ำเยอะนะทุกคน แล้วก็มันคล้ายๆชมพู่ เวลาเรากินเรากินไม่ระวังเงี้ย <coughs> พริกเข้าคอเราก็จะไอแบบนี้นะคะทุกคน นี่คือข้อเสียของมัน <coughs> อ่ะ พอแล้ว <coughs> กินแบบทรมานน้ำหูน้ำตาไหล <coughs> เออ <coughs> เออสำหรับใครชอบก็อย่าลืมเอ่อ <coughs> กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว <coughs> ขอตัวไปไอนะ โอ้น้ำมูกน้ำตาไหล ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ <coughs> หน้าร้อนถึงจะได้เจอกันนอกบ้านนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย